ช่วง Feel Good มาร่วมแบ่งปันเรื่องดีๆ ที่จะทำให้เรายิ้มไปด้วยกัน เอาละครับเข้าสู่ช่วง Feel Good กันแล้วนะครับ เรามี 2 คลิปมาให้ดูวันนี้ เริ่มจากคลิปแรกกันเลยดีกว่านะฮะเป็นหนุ่มนะฮะเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ที่ญี่ปุ่นนั่นเองครับ ซึ่งเขาก็โด่งดังนะครับจากการที่เขาสามารถเล่นฟลูตเนี่ยแต่ไม่ได้ใช้ตัวเครื่องฟลูตนะฮะใช้มือของเขา
ฟลูตนี่คือคล้ายๆแตรถูกไหมแต่เป็นเครื่องเล่นทองเหลืองชนิดหนึ่ง
อ่า ครับผมใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแต่ยังไงนะไม่มีเครื่องฟลูตแต่ว่าใช้มือแทนเหรอ
คือเหมือนได้ยินว่าถ้าหลับตาเนี่ยแยกไม่ออกเลยนะคิดว่าเป็นฟลูตนะคือแบบว่าทำมือแบบแป๊บแป๊บแป๊บ
อ่า โอเคเดี๋ยวลองหลับตาดูแล้วเดี๋ยวฟังดูว่าเหมือนไหม
ไม่รู้อะต้องไปดู ใช่
เฮ้ยอุ้ยขนลุกอ่ะเออขอตบมือให้นะคะเก่งมากเลยอ่ะเออคือคนหนึงแบบ beatbox แล้วคนหนึงก็แบบเป็นฟลุตอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่
แล้วแอบรู้สึกว่าคนเนี้ยต้องร้องเพลงเพราะเพราะเขาสามารถแบบสามารถทำคีย์ต่ำคีย์สูงได้แบบ
เหรอ ได้
เนียนมากแบบ smooth มากเป๊ะมากจริง
เป๊ะมากถูกปะ แปลว่าเขาต้องรู้ว่าเสียงเป๊ะๆมันควรจะเป็นยังไงนะฮะสุดยอดแต่ว่าน่าเสียดายนะฮะไอผู้ชายคนที่เล่น
ใช่
beatbox เนี่ยเขาก็เก่งเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเหมือนคนไปสนใจกับไอ้คนนั้นปี้ปี้ปี้มากกว่านะฮะแต่จริงๆแล้วสองคนนี้เนี่ยไปทัวร์มาแล้วทั่วโลกเลยนะครับโหเขาเล่นคอนเสิร์ตกันทั่วโลกเลยนะ
อ่า อืม ใช่แล้วอุ้ยลองติดตามดูเผื่อวันหนึ่งเขาน่าจะมาเมืองไทย
ดังมากๆเลย เออ
เออเดี๋ยวมาอัปเดตกัน นั่นคือคลิปแรกนั่นเองมาดูคลิปที่ 2กันดีกว่า
ครับ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นของเล่นที่เรียกว่า rolling illusion ที่คุณสามารถ do it yourself ก็คือทำเองที่บ้านก็ได้ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าทำยังไง
เออ
หรือว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Yes.
So cool.
สุดยอดสุดยอด
คือมันเป็น illusion เราเข้าใจแล้วว่าทำไม เพราะว่าหนึ่งเราทำได้ถูกไหมอันนั้นมันเป็นเหมือนห่วงยางอะจ๊ะ
เป็นโฟมอืม
สองอัน ติดกันอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่ไหมติดข้างเดียวพอนะแล้วอ๋อตอนแรกคุณต้องเอาไอ้นี้ก่อนอะไรอะกระดาษทราย
ใช่ กระดาษทรายนะฮะมาถูๆทำให้มันแบนๆทำให้มันแบนๆนิดนึงแล้วก็ติดกัน
นะมาทำให้มันเป็นรูหลังจากนั้นก็ติดเข้าไป ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผม
illusion ก็คือภาพลวงตานั่นเองซึ่งคล้ายๆมายากลซึ่งคุณทำเองได้ง่ายมากๆเลยจริงๆหลิงก็ทำได้นะที่บ้านอะไรอย่างงี้ก็ลองไปเล่นกันดู
ใช่ อืม <laughs> จริง โอ้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ครีเอทีฟมากๆเลยนะฮะแล้วก็หลอกตาได้จริงๆนะครับสุดยอดสุดยอดเนี่ยก็ต้องขอบคุณคลิปดีๆจาก
โอ้ เจ๋งอ่ะ ค่ะ อืม
YouTube กันด้วยครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าถึงเวลาแล้วโทรมากับคุยกับหลิงกับแบมนะคะ 021673193 วันนี้อยากจะบอกว่าคำถามง่ายมากๆมากๆมากๆจริงๆ
ใช่ครับ
ทุกคนตอบได้แน่นอน
อืม
ของรางวัลก็คือเป็นบัตรชมภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยแหละ 5 ใบเลยนะคะกาลครั้งหนึ่งใช่ไหมใช่ที่เป้อารักษ์เนี่ยเขาเป็นพระเอกนั่นเอง
ครับผมอืม ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในช่วงหน้าค่ะ
อืม สักครู่เดียวครับ
ประเทศไทยมีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเจาะจงนะครับเป็นประเทศกัมพูชานะครับ เราก็จะมีพรมแดนพื้นที่ที่ติดกันเป็นแนวยาวตั้งแต่อีสานตอนใต้นะครับ ไปจนถึงตอนใต้สุดของภาคตะวันออกที่จังหวัดตราดเลยครับ และวันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับ เราจะมาลัดเลาะรอบบ้านกันอีกครั้งนะครับกับเพื่อนบ้านครับที่เรารู้จักกันดีว่าเขมรหรือว่าราชอาณาจักรกัมพูชานั่นเอง กับผมบาสกรยุทธพงศ์นพคุณและก็รายการทำไมไทยแลนด์ครับ